ว่าหลานเจ้านี่ต้องคับแค้นใจอย่างคัก
บ่ว่าแล้ว
อืม
อันนั้นไปอยุคณะอื่นเด้อเสียงอีสานนี่แม่นกน้อยบ่เอาได้ซอยแหวนน่ะ
อืม
บ่
เสียงดีจังสีมิตาแผ่นเสียงไห้ผู้แล้วบริษัทท็อปไลน์ไดมอนด์สนับสนุนผู้แล้ว
พูดง่า
ให้โอกาส
โอ้ยเสียงหลานฉันดีอยู่แม่นบ่
มากแล้วเสียงดี
ไม่ไงมันจะเสียงดีคือกัน
เจ้าคุยบ่ยาย
บ่ได้คุย
แม่นอีหลีเนี่ย
อีหลีเดียวใช้บ้านชาลาดเสียงดีบ้านคุมวัดนั่น
ที่
สิได้แน่จะคุมโรงเรียนวะ
โอ้ย ยาย
ฮะ
คอยอยากฟัง
คันเสียงดีอีหลีข่อยการแผ่นเสียงให้คือกัน
อืม
อยากฟังบ่
สนับสนุน
อยากฟัง
เอาลองบอกจะเพลงดู
เจ้าสิมักเพลงหยังในโต
เอา เจ้าสิไปไสบัดนี่
ยางหามาร้องเพลงอันด้วย
โอ้ยร้องโลดแด้
จึ๊ก เนี่ย โอ้ยนะ
เฮ้ย
แม่
อันนั้นมันหมอลำ
เอาเอาเพลงอยากฟังเพลง
กะสิบ่ร้อง โอ้อยากฟังเพลง
เออ
ก็ขอสิยางเจ้าหูจักบ่แต่ละคนออกมาเนี่ยมันต้องมีลีลาของไผของมันการร้องเพลง
ไม่หยัง มีเอกลักษณ์มีบทบาทแตกต่างกันไปแต่ละคนแต่ละคน
อืม อืม จังลูกแพ้ไหมไทยเห็นบ่เขาร้องนั่น
ในวีซีดี
เออ
เอาเจ้าเคยเบิ่งอยู่บ่
โอ้ยบ่เคยเบิ่งจังไดอยู่เฮือนข่อยหลายขึ้นหังนี่
ที่
พี่แพ่นมันตั้งแต่พี่ฮอดเด้
ปาดโจ้
ของลูกแพรไหมไทย
ของพุ่มพวง บ่ว่าของแม่นกน้อยก็มีของลูกแพรไหมไทยก็มี
โอ้เจ้าน่ะมัก
อืม
จ้า
ศิลปินมีหลายคน
จ้ามันหลายคนมันหลายแผ่น
เสียงอีสานนี่เป็นหลัก
โอ้ยหมอลำซีเรื่อง
อืม
คาราโอเกะอีกโอ้ยหลาย
อืม
ว่าให้หน้าปั้นเถอะไป
บ่ต้องนับ
ยายยาย
หื
อันชุดนั้นมีบ่
ชุดใหญ่
อดีตรักให้ปลาแดก
เออชุดใหม่ของลูกแพรไหมไทยตัวนี้
ไอ้ลูกแพ้เราห้องกันโจ๊กปลาแดกเราค่อยมากมัก
มากอยู่ลีลาก็เฮ็ดดี
เจ้าเฮ็ดเป็นบ่
เป็น
เอาแสดงว่าเจ้าจื้อได้ปั้นเถอะไป
จื้อได้เบิด
มาดลูกแพรเนี่ย
จ้า
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดให้เบิ่งแน่
อยากเห็นบ่
เออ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 ลูกแพ้ลูกแพ้เบิ่งไอ้ลูกแพ้
โจกปะแด งามใจคิดฮอดเจ้าเด ลมพัดลมเพ
โอ้ย เฮ้ย
ป่าน้อง
เฮ้ย
ได้
เฮ้ย
แม่หยังอยู่
ร้องก็ร้องไปรถแย่อันมืออย่าสุกซี่สุกซ้นปานนั้นถ้วย
ลูกกะที่ราของเขาเคยสบใจ
โอ้ ย
เอ้ย
ไม่อยาก
เสียงมือไว้
เฮ้ย
เฮ้ยได้ยินบ่เพิ่นว่าหั่นน่ะจกปลาแดกตอน
อืม
ธรรมดา
จกน้ำอย่าไปจกปลาแดกตอน
เออเอาไหม
มันสิร้องได้ว่าเอาใส่นี่ไว้เนี่ย
เอา ได้
เอาปากลองดิ
โจกทงเสียนาง ว้ายมันร้องมาได้กันยังวะ
โอ้
อุ้ยปล่อยข่อยโรด
เอาตามมาตาม
อันจกทงเสียนี่มันอัลบั้มไม่ใช่จืนตัว
อืม
ชุดใหญ่
จกให้แม่บักไอ้นั่นเด้
โอ้ย แม่บักไอ้นี่แม่นไผ่เหรอ
มันไผ
เมียบักสถิต
แล้วแล้ว
เออ
แล้วบักสถิตนี่แม่นไผ่เหรอ
แม่ยายจืน
เอ๊ะแม่
บอก
แม่แม่เนี่ยจืนมันไผนอ
จัด
ก็ยังมาพอบักไอ้
ที่
เอา
วนไปวนมาอยู่นี่ล่ะ
โอ้ เออ
โจกปะแดก
โอ้ย
งามใจคิดฮอดเจ้าเดียว
โอ้ย
นั่น
ลมพัดลมเพ
โอ้ยนอ
พาน้องไปอยู่มองได้
โอ้ย
เคยสบตา
เศร้าเนี่ย เศร้าไง
คนดี
โอ้ย
ตาย
เศร้า
ตก เจ้าเฮ็ดหยังบ่ท่านจบอยู่
ร้องเพลงจังได๋คอยว่ามันสารแห
เอา กะลีลาเขาย่ำเขาร้อง
เอาเพลงใหม่ยาย
เพลงใด
เอาเพลงไว้ไว้ในชุดเดียวกัน
ขนาดข่อยบ่ได้ร้องเกี่ยวข่อยใจขาด
อืม
ข่อยรุ่นไล่ว่าสันทอไป
เพลง
เอานั่นนะน้ำตาจ้าหน่อยนั่นแม่
เออเพลงไว้ไว้มีจังหวะ
เออ
อืม
ลีลาเต้นดีดี
อืมเอา
เออเอาลองเบิ่ง
ยับออก พูดไปยืนนู่น
ไปยัง
แม่นกกันยับไปพุ่น
ไม่อยาก
เราเป็นยัง
ขอสถานที่เนี่ย
ไม่อยาก
ลีลาลูกแพร่สิออกกะบาด
อ๋อ
ก็สิเป็นตะเปืองสถานที่แท้
โอ้ยบ่ว่าแล้วน้ำแล้วลองไอ้ไม้ไทยโลกเขาในพุ่นตัว
ห่วย
เอารถให้ยัง
ย่านลูกแพร่เหยียบตีนอยู่ไหนพุ่น
ซีแมนนู่นเดี๋ยวเบิ่ง
ขอสถานที่
เออ
น้ำตาจ้าหน่อยแม่นบ่
น้ำตาจ้าหน่อย
เออ
โยดแค่จ้าวาสนาบ่ได้ติดดาว
โอ้โห
แง่เก่าเก่าต้องตาบ่ได้ขัดมัน
เอาเอาย้ายไปละ
โอ้ย
เอาย้ายเอาย้าย
เอ้ย
เอาย้ายเอาย้าย
โอ้ย
เอาย้ายขึ้นย้ายขึ้นโอ้ยผู้เฒ่าที่ละผู้เฒ่า
ยังไง ไว้นมข้างคอ
นมแลบลิ้น
นมข้าง
ปืนสามแปดสี่กันบ่ต้องใช้งาน
โอ้ยเนี่ยเอาเนี่ย
ชีวิตราชการผู้พิการ
พอ พอ
หากสาว
พอ
หากเจ้าหนึ่ง
พอเว้ย
โอ้ยมันน่ะบ่จบจักเทียได้อยู่
มันบ่มีดอกมันบ่มีดอกอันล้มแล้วลุกขึ้นมาลองอีกหัน
ก็ดีละติดพันนั่นดิ
ทิศมันก็ติดโพดเกินไปเว้ย
โอ้ยเนาะ
อ้าวอ้าวอ้าวเรื่องเอียงเจ้าจะไปหายเล่า
นั่น
มันเกินไปเว้ย
โอ้ยขทีมงานเสียงอีสานถอดวิญญาณแสดงจังสี่ไม่ใช่นกน้อยถือคืนค่าโตให้มัดบีบ่ต้องเถียงเอา
อียะ
อีหลีไม่ใช่จื้น
โอ้ย
โตแก่จ้าวาสนาบ่ได้ติดดาว เจ้าเก่าต้องดาวบ่ได้ขาดมา
โอ้ยสิบกูจี้มึงสิเลยโอ้ย ยายยาย ยายยาย
ฮะ
เจ้าจังเราบอกเพิ่นจะขึ้นในร้านปานไหนอยู่เนี่ย
ขึ้นเท่าไหร่
เพิ่นจะขึ้นในสิบบาท
บ่ได้หอดค่าสบู่
โอ้ยพ่อใหญ่ซาลี่เขาเอาไป
เนี่ย
คืนให้หลายกว่าหันอีกไปคืนสิบบาทจังได๋ผู้เฮ็ดงานสิเป็นสิตายสิมีกำลังใจเฮ็ดงานสมบ่
แม่ง
ก็คอยเลือตนเล่าไว้ขออย่างเล่าเมื่อยเล่าล่ะ
เฮ้ยสมพ่อแม่ใหญ่แหลมแล้วไปหาขายผัดแล้วแม่เจ้าว่าแบบนี้
อืม แล้วพอพออยู่พอกิน
ขั้นเป็น
เสียกำลังใจตัว
อืม
ขั้นเป็นจังสี่กว่าจะได้ไปหาขายปลาหมึกขันเดียว
เอาสิยาย
ฮะ
บัดนี้บ่ต้องเต้น
ไอ้หยัง
ลำ
โอ้
ไอ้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 ลูกแพ้ลำเป็นไอ้เจเด็ดในวงเวียนชีวิตไง
โอ้ย่ำเราล่ำนั่น
เออเออยำเราลำ
พี่น้องสังเกตเบิ้งดูสิเด้อย่ำเราล่ำแล้วสิอาดังไว้ตัว
อืม
ไป
มือไอ้จะเด็ดนั่นนะไอ้ลูกแพ้นั่นนะ
ไอ้ลูกแพ้ลูกแพ้
โอ้
มือนี่กลางจางตัว
ทางซ้าย
ข้างชายน้ำบนล่ำมือนี่กวดไป
อืม
ก วดไปเรื่อยๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กวดฮะ
แล้วกวดหยัง
กวดหาเงิน
เฮ้
เออกวดไปข้าเจ้านกล่ออยู่หุ่นยุดกึกรถบัน
เออ
ควักแล้วบัน
ควักควักแค่หยังเนาะ
ควักให้เพิ่นเอามาให้
เคยได้บ่
ก็สิได้ละเขาจังเฮ็ด
ป้าดเจ้าก็เจอได้บ่แต่ยาย
โอ้ยบ่ต้องห่วงข่อยเบิ่งตั้งแต่แรกฮอดม้วนสุดท้ายเลย
ป้าดเจ้าเจอได้คักได้แน่ปานนั้นเนาะ
จื้อได้เบิด
บัดทุกตอนเลย
อืม
โอ้ยเอาจังสี่เอาจังสี่
อัน
จังได
ขันจื้อได้คักปะนั่น
อันผู้
คู่กันนี่นะนี่ไหมไทยอุไรพรนี่
ผู้คู่กัน
เอออันนี้กะลีลาเต้นดีดี
เนี่ย
เออ
เออใครอยากเบิ่ง
จะเห็นบ่
เออไอ้ลูกไอ้ไหมไทยไอ้ไหมไทย
เอา
เจ้าไปยังมาดิ
เอากระสอนจะออกมาที่แรกเฮีย โอ้ยเว้ย
ห่วย เอากระสัน
จื้อได้คักปะนั่น
กระสันเขาจะประกาศให้ได้ยายเด้อ
จ้า
ช่วงเวลาอันระทึกใจพี่น้องจะได้พบกับไหมไทยอุไรพร เดี๋ยวเดี๋ยวยายยายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
อันนี้ไม่ยังเนี่ย
ก็สิจกปลาแดกกับบ่ได้ร่างฉันตัว
โอ้แสบทุกเล็บ
ออกมาซีดซะแล้วบัด ยำละรองเนี่ยบัด
เออลองลองกัน
ยามห่างไกลลับตา
อุ้ยคืออะไรพี่น้องตบมือเนี่ย
สัญญา ก็เสื่อมความหมาย
เฮ้ย
ควรแพรแทรกซึมโดยง่าย รักรักเราขาดกัน
โอ้ยยายยายยายพอพอพอ พอ
เบรกได้ยังอ่ะ
ยายยายอันตอนนี้แม่ยาย
ฮะ ตอนไหน
เจ้าเฮ็ดคือคือ
คือไอ้ไหมไทย
คือเป็ดแค้นมาหอย
โอ้ย ให้ข่อยแค่ให้เบิ่งน่ะคือแนวนั้นแนวนี้ เฮ้ยนี่เอาได้ล่าข่อยดีกว่า
ดีละยายจืนเออเอาบังยายจืน
อืม
แม่ยายจื้น
จ๋า
เจ้าสิได้มีกำลังใจ
เออ
เสียงดีลีลาดี
อืม
ทีมตลกเฮาสิมีอัลบั้มเป็นของเจ้าของขอสิอัดแผ่นเสียงให้
ป้าด
เนี่ยมือนี้บริษัทมาเองเลย
อืม
เอาข่อยต้องยิ้มแบบไอ้ไหมไทย
ยิ้มได้ไหน
เอาไอ้ไหมไทยคือยิ้มแบบนี้
เราแพ้ลิปสติกเถอะ
ปากแตก
ปาก ปากยุ่มเลย โอ้ย
รัก มาก่อนใคร
ปาโทษ
คือช้าไปต้องช้ำใจอย่างแน่นอน
เสียงดี
ฉันจะมาขอเธอให้รอไปก่อน อ่อนอ่อนที่ไรเธอต้องให้ใจอ่อนสงสัยว่าหล่อนจะมีรักของซ่อนไว้
น้อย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 
ไปไหม ดังจัว
ไม่ยัง
ไม่ปลา
เออ
เป็นตั้งแต่ไม่นกเสียงดีวะ
ไปจนได้เนาะ
ว่าท่านสูตรเว้ย
อ้าติโท
นะ
อุ้ยจื่นสมซือ
เพราะว่าแล้ว
รับไว้แล้ว
ขอบคุณค่ะ
นอกเหนือจากยายจื่นแล้ว